สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านด้วยฮะ วันนี้ก็จะมาพบกับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Link นะฮะ ก็ skill เป็น shiranui Style Sorcerer นะฮะ เอาเอฟเฟกต์แรกก็คือสามารถส่งการ์ดจากบนมือ monster level สี่เนี่ยจากบนมือลงสุสานนะฮะ แล้วก็ add shiranui monster จากใน deck ขึ้นมือได้นะ เอฟเฟกต์ที่สองบอกว่า Return all Synchro Monster นะฮะ มากสุดสองใบนะฮะ ก็คือ Return Monster Synchro สองใบเนี่ยที่อยู่ในสุสานหรือ Bind Zone เนี่ยกลับเข้า Extra Deck แล้วก็สามารถเลือก Banish ธาตุไฟ monster นะฮะจาก Extra Deck เนี่ยที่มีเลเวลต่างกันเนี่ยออกไปใน Bind Zone นะฮะก็จะเอามา limit ตัว Samurai Sunsaga นั่นเองนะฮะกับตัว Synchro อะไรก็ได้ใบหนึ่งนะฮะเริ่มต้นด้วย skill ตัวแรกของ deck นะฮะก็คือเมสกินะฮะก็คือเอามา move ตัวเองออกจากสุสานแล้วก็อัญเชิญพิเศษ monster เผ่าซอมบี้หนึ่งใบนะฮะโซลิแทร์โซลิแทร์เอามาสังเวยแล้วก็เรียก monster Synchro นะฮะออกมาบนสนามนะแล้วก็อีก skill หนึ่งก็คือ ถ้าเกิดมันถูกบายเนี่ยสามารถอัญเชิญโดยพิเศษ monster จากใน bind zone หนึ่งใบนะลงสนามนะแล้วก็ Square นะฮะ Square เมื่ออัญเชิญแบบปกติเนี่ยสามารถอัญเชิญพิเศษshiranui Spectral Sword เนี่ยจากในมือหรือใน deck ก็ได้นะฮะก็คือสามารถอัญเชิญใบนี้ได้นะฮะแล้วก็ skill skill ก็คือถ้าเกิดใบนี้ถูกบายเนี่ยสามารถจั่วหนึ่งแล้วก็ทิ้งหนึ่งได้นะก็ skill ซามูไรซามูไรบอกว่าใน turn ของผู้เล่นใดก็ได้เนี่ยสามารถ bind monster จากสุสานนะที่เป็นซอมบี้ type นะบวกพลังมันหกร้อยถ้าเกิดคุณทำเนี่ยอ่าช่างมันนะฮะถ้าเกิดถ้ากัดถ้าเกิดการ์ดใบนี้ถูกบายสามารถ target monster shiranui จากสุสานเนี่ยยกเว้นตัวมันเองนะขึ้นมือได้นะก็เป็นตัวที่คืนของได้แล้วก็สามารถเอามาบายสุสานบวกพลังหกร้อยเพื่อ เพื่อให้ skill ของ Spirit Master เนี่ยทำลาย monster อีกฝ่ายได้ด้วยนะฮะแล้วก็ Samurai Spectral Sword Shade นะฮะบอกว่าสามารถสังเวยการ์ดใบนี้นะฮะ target monster ของซอมบี้จาก bind zone เนี่ยสองใบนะฮะอัญเชิญมาพิเศษในสภาพป้องกันนะฮะแล้วก็เอฟเฟกต์จะไร้ผลด้วยนะก็มีอยู่แค่นี้แหละตัวนี้หยิบออกมาบาย Spirit Master นะฮะเพื่อให้เอฟเฟกต์ทำงานนะยิงยิงบอร์ดเขาได้ใบหนึ่งที่ไงายหน้าอยู่ แล้วก็ Cosmic Cyclone จ่ายพันหนึ่งเพื่อ banish การ์ดแผงหลังอีกฝ่ายนะฮะก็ใครมีไซโคนธรรมดาก็ใส่ได้นะ แล้วก็ Ghost Miss Girl นะ Ghost Miss Girl ก็คือถ้าอีกฝ่ายมี monster อยู่เนี่ยสามารถทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบอัญเชิญพิเศษ monster shiranui monster ที่ชื่อต่างกันเนี่ยจากใน deck หรือในสุสานเนี่ยแล้วก็ใน turn นี้คุณไม่สามารถอัญเชิญแบบพิเศษอย่างอื่นได้นอกจาก monster เผ่าซอมบี้นะ แล้วก็ซอมบี้ เนโคไนท์นะเนโคไนท์บอกว่าถ้าเกิดคุณมี monster เผ่าซอมบี้เลเวลห้าหรือสูงกว่าเนี่ย คุณสามารถ target ของอีกฝ่ายเนี่ยหนึ่งใบที่คุณที่เขาควบคุมอยู่เนี่ยเอามาควบคุมเนี่ย เอามาให้เราควบคุมแทนนะใน turn นี้ แล้วก็เอฟเฟกก็คือถ้าเกิดใบนี้อยู่ในสุสานนะสามารถส่งการ์ดจาก bind zone ซอมบี้ type หนึ่งใบเนี่ยกลับเข้า deck แล้วก็เอาการ์ดนี้มาเซตได้นะ Ice Dragon Prison นะก็เอามาเป็นกับดักสามัญนะ target การ์ดของอีกฝ่ายในสุสานก็เชิญพิเศษมันนะ แล้วก็เอฟเฟกมันก็ negate ด้วยนะฮะ เมื่อคุณสามารถ banish การ์ด ของเราเนี่ยแล้วก็อีกฝ่ายนะ ออกไปได้เลยนะที่เป็น type เดียวกันก็คือเป็นเผ่าเดียวกันนั่นเองนะ ใบสุดท้ายฮะ shiranui Style แซมซาระนะ แซมซาระบอกว่า turn ละครั้งนะ skill แรก สามารถสังเวย face up อ่าซอมบี้ type นะ ใน turn นี้เราจะไม่รับ damage อะไรเลยนะจนจบ turn นะ แล้วก็อีเฟกก็คือนำ monster ที่ถูกรีมูฟของเราสองใบกลับเข้า deck นะ แล้วก็จั่วหนึ่งนะที่เป็นซอมบี้นะ มาดู extra deck กันบ้างฮะ extra deck Square Saga นะ ก็คุณสามารถเชิญพิเศษตัวเนี้ยเอฟเฟกก็ turn ละครั้งนะ สามารถ banish การ์ดที่หงายหน้าอยู่หรือว่าอยู่ในสุสานนะฮะ เราได้เอฟเฟกตามนี้ครับ ถ้าเกิดเป็น monster เผ่าซอมบี้เนี่ยจะได้รับพลังโจมตีสามร้อย ทั้งบอร์ดนะฮะแล้วก็ ถ้าเกิดเป็นธาตุไฟสามารถยิงการ์ดเวทมนต์กับดักบนบอร์ดได้นะ แล้วก็สุดท้ายเป็น synchro นะสามารถ ทำลาย monster ที่อยู่บน field ได้หนึ่งใบนะ ก็เป็นตัวเคลียร์นะ ส่วนใหญ่จะเอามาเป็นเคลียร์แผงหลังนะแล้วก็ ซันซาก้าก็จะเมื่อเชิญหน่วยพิเศษมาเนี่ยสามารถ return ก็คือเก็บ monster synchro ทั้งหมดเนี่ยของเรากลับเข้า extra deck นะฮะ สามารถยิงการ์ดบนบอร์ดได้ตามนั้นนะก็เอามาเป็น หัวหอกในการบุกทะลวงนะ แล้วก็อีกเอฟเฟกก็คือสามารถ เมื่อเราเนี่ยถูกทำลายนะ monster ของเราถูกทำลาย สามารถ remove monster ซอมบี้หนึ่งใบเนี่ยแทนการถูกทำลายนั้นได้ด้วยนะ แล้วก็โชกุนนะโชกุนซาก้าก็คือเมื่อเชิญแบบพิเศษออกมา สามารถ banish monster ของซอมบี้ type จากสุสานนะออกนอกเกมแล้วแล้วตัวนี้จะได้รับพลังโจมตีเท่ากับ ตั้งต้นของ monster ตัวนั้นที่ถูกบายไปนะจนจบ จนจบ turn นั่นเอง ก็คือถ้าการ์ดใบนี้ถูกทำลายจากการต่อสู้หรือเอฟเฟกต์คุณสามารถ target การ์ดที่ อยู่ใน bind zone เนี่ย return กลับเข้าสุสานได้หนึ่งใบนะ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้เอฟเฟกต์ขอข้ามแล้วกันนะฮะ ก็คือแบบ มีแค่เก็บการ์ดจาก bind zone แล้วก็เปลี่ยนสภาพเขาแล้วก็เอฟเฟกต์ก็คือถ้าการ์ดนี้ถูกบายนะฮะ target ของ monster อีกฝ่ายหนึ่งใบเนี่ยก็คือแบบ ลดห้าร้อยแค่นั้นไม่มีอะไรนะตัวนี้ เอามาให้โชกุนซาก้าบายเฉยๆนะ ต่อด้วย Exceed สามัญนะ ก็คือ ถอดหนึ่ง ถอดหนึ่งเลือกการ์ดของฝ่ายที่หงายหน้าอยู่เนี่ยกับเปลี่ยนสภาพความป้องกันนะ แล้วก็ เอฟเฟกต์หนึ่งก็คือ สามารถถอดสองนะ เลือกการ์ดที่หงายหน้าอยู่ของอีกฝ่ายเนี่ยหนึ่งใบกลับเข้า deck เลยฮะ ก็เอาไว้เคลียร์บอร์ด แล้วก็ skill ซาก้านะฮะ เอฟเฟกต์เป็น Quick Effect นะฮะ ก็คือคุณสามารถ target monster synchro เนี่ยที่อยู่ใน bind zone เชิญพิเศษลงบนสนาม ลงในจุด หัวลูกศรของตัวนี้ได้นะ แล้วก็อีเฟกก็คือ monster synchro เนี่ยจะไม่สามารถถูกทำลายจากเอฟเฟกได้ แล้วก็ monster ธาตุไฟของคุณเนี่ยไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้นะ ก็คือแบบเป็นเอฟเฟกเคลือบบอร์ดได้ดีมากนะ Vampire Sucker นี่เอามาแบบ จั่วการ์ดเฉยๆนะ ไม่มีอะไรตัวนี้ ไม่อธิบายแล้วกันเนาะ แล้วก็Nightmare Phoenix อัญเชิญมาลิงก์สองทิ้งการ์ดหนึ่งใบ target แผงหลังได้หนึ่งใบฮะ ทำลายทิ้งฮะ มีแค่นี้ฮะ ไปดู replay กันดีกว่านะฮะ replay นี่ก็จะสุ่มเอาแล้วกันนะ มีห้า replay ฮะ เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน อ่าคลิปทั้งหมดนี้มาอยู่มาอยู่ใน ดี แอล นะ ก็คือช่วงนี้มี เค ซี ครับ ก็เลยแบบ เอาเด็กนี้มาไต่เล่นสักหน่อยนะ
歴史上のあらゆる可能性を検証し、
skill อะเชื่อมสไตล์นะ
それを実行する。よかれ。君たちがし
สามารถเสก
お前がどこの誰だろうと
Spectral Sword ออกมาในสุสานได้เลยนะ
知ったことではない。我々を憎む者は世界にごまんといる。
เป็นจุดที่ผมไม่ได้อธิบายลงไปก็คือไอ้
お前とてその一人に過ぎん。
ตัวจัดเด็กนั่นเองครับ
デュエル。
แต่ขอไม่อธิบายแล้วกัน
お前たちのカードの力、私が存分に発揮して
เล่นให้ดูมันน่าจะเข้าใจง่ายกว่า
正しいと思える未来は間違っ、
ตอนนี้เรากด skill กันเลยฮะ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบฮะ
間違っていると思える未来こそが正しい。
เพื่อเลือกซอมบี้จากใน deck นะขึ้นมือได้ ซึ่งตัวเราจะเลือกก็คือ Square นั่นเองนะ
現れろ、モンスターを召喚。
จากนั้นเชิญ Square
モンスター効果発動。
อัญเชิญ Spectral Sword Shade นะ
現れろ、モンスターを特殊召喚。私は
เชิญ Synchro ฮะ
シンクロ召喚できるのは君だけではないの。
Square Saga
シンクロ召喚。
モンスター効果
จากนั้นใช้ Spectral Sword นะจากสุสานกับตัวดีแท้
現れろ。モンスターをモンスター効果
ตัวดีแท้เมื่อถูกบายฮะอัญเชิญพิเศษ
発動。見るがいい。モンスターを特殊召喚。
มอนเตอร์จะบายคนหนึ่งใบฮะแล้วก็ทำการลิงก์ฮะ
モンスターをリンク召喚。
ตั้งบอร์ดฮะ ตั้งบอร์ดมาเป็นสกิลซาก้า
カードをセット。
เปิดการหนึ่งใบฮะ
のあらゆる可能性を検証し、
แล้วก็สกิลอีกครั้งนะฮะ
それを実行する。
รีเทิร์นซิงโคมอนเตอร์ฮะ
ターンエンド。
แล้วก็ใบสองใบฮะ
さあどうした、
มอนเตอร์ซิงโค
かかってこい。
完膚なきまでにお前を叩きのめす。
เท่านี้เราก็จะแบบ สามารถยิงการ์ดอีกฝ่ายได้หนึ่งครั้งนะ
私のターン、ドロー。手札から
บวกกับแผงหลังเราที่สามารถเก็บของได้อีกนะ
魔法発動。
อันนี้เขาเปิดไซโคนยิงใส่เลยนะ
ドラゴン。
ยิงใส่โดยฉับพลันนะ
カードを伏せる。
เอาบาเรลรันลงมา ในวันนี้ผมไม่ทำอะไรนะ
フィールド魔法発動。
ปล่อยเขาใช้ไป
リボルブートセクター。リボルブートセクターの効果発動。マグナバレットドラゴン。カードをセット。私はモンスターをエクシーズ召喚。
เชิญไอเซียออกมาแล้ว เชิญบรรดาลิเบเรียนะ
この瞬間、モンスター効果発動。
จังหวะนี้ผมใช้เอฟเฟกต์ฮะ
見るがいい。モンスターを特殊召喚。この瞬間、
เชิญมันลงสอนนะ
モンスター効果発動。
เชิญซันซาก้ามาสอนนะแล้วเก็บสิ่งโคนหนึ่งใบครับมาทิ้งไปเลย
発動。ネットワークに宿る
แต่เขาดันมีไงฮะ
夏の憤怒。現れる。バレルロードフュリアスドラゴンの効果。
อันเชิญเป็นฟิวชั่นนะ วอลเลโรฟิวชั่นดากอนนะ
ターンエンド。
แต่เขาลืมว่าเรามีเคลือบอยู่นะ
お前
お前たちのカード、ドロー、手札。
เรามีทั้งเอฟเฟกต์เคลือบทั้ง เอฟเฟกต์ที่แบบเอาไว้กันตายได้นะ
だがこの瞬間、リバースカードをオープン。
เขาจั่วได้เขามีไซโคนก็ยิงแข่งหลังนะครับแต่เจอแคกดาวฮะ
エーゼキトラップ発動。
モンスター効果発動。
ควบคุมเราไม่ได้นะ
現れろ。
เชิญซิงโครอีกครั้งฮะ
モンスターを特殊召喚。モンスター効果発動。バトル消え去れ。
ตีโดยตรงนะ
モンスターで
จังหวะนี้
ダイレクトアタック。
ไม่รออะไรละ บอร์ดเขาโล่งมือแห้งฮะ
這いつくばる。絶望するがいい。プレイヤーに
ปิดเกมไปด้วยซามูไรฮะ
ダイレクトアタック。
แบบนี้ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่มันอยู่นะ แบบเชื่อเฉือนกันดีฮะ
たとえつまずきがあっても。
มีเกมขอเป็นคนนี้แล้วกันนะ เมื่อกี้เจอกับบอลโลนะ ยังเริ่มคนที่สองนะ
私の大いなる実験により歴史を放っておけば。
私の邪魔をするなら
デュエル。
分かっているよ。今こそ私が動く時。
เจอสเตล่าไนท์นะ
行くぞ、モンスターを召喚。
มาดูว่าผมจะชนะได้ไหมนะ
見るがいい、モンスターを召喚。モンスター効果発動。
มันเชิญซอมบี้ฮะ
モンスター効果発動。
ขุดมันในดรอปโซนขึ้นมือ
現れろ、モンスターを召喚。
เด็กนั้นผมไม่มีนะผมเล่นไม่เป็นนะเด็กนั้น
モンスター効果発動。
อาจจะอธิบายไม่ได้นะ
見るがいい、モンスターをエクシーズ召喚。
เชิญซิงโค้ ห้าดาวเป็น
モンスター効果発動。行くぞ、モンスター効果発動。手札から継続魔法発動。
กลางเวทมนต์ด้วยนะ
現れろ、モンスターをエクシーズ召喚。
มันเชิญพิเศษนะตัวกันหนึ่งใบฮะ
永続魔法発動。
อีซีเป็นโอเมก้า เอาไว้ป้องกันโปรเทค
カードを伏せる。今こそ私が動く時。
เอฟเฟกต์เวทกับดักได้นะ
ターンエンド。
面白いものを見せてやろう。私のターン、ドロー。正しいと思える未来は。
มาดูว่าผมชนะยังไงนะ
現れろ、モンスターを召喚。
อัญเชิญสแควร์
モンスター効果発動。
สแควร์เรียก สเปกทรัลซอส
モンスターを特殊召喚。
เชดนะ
私は
จับเราเข้ามา
リバースカードだ。速攻魔法発動。
モンスター効果発動。
เรามูจากสุสานเลยนะ
見るがいい、モンスターを特殊召喚。
เชิญสเปกทรัลอีกใบฮะ
私はモンスター効果発動。
เล่นกลับขึ้นมือฮะ
カードをセット。ターンエンド。
เสร็จการหนึ่งใบแล้วจบเธอเลย
さあ、お前のターンだ。
私のターン、ドロー。行くぞ、モンスターを召喚。
แมตช์นี้ก็จำไม่ได้ว่าชนะยังไงเหมือนกันนะอันนี้
現れろ、モンスターを召喚。モンスター効果発動。現れろ、モンスターを特殊召喚。行くぞ、オーバーレイネットワークを構築。エクシーズ召喚。カードを伏せる。バトル。逃がしはしない。
มันมีแทงหลังยิงนะ
攻撃だ。
何こしゃ。
ถ้าไม่มี
逃がしはしない。
ยิงแทงหลังนี้เราพลิกเกมได้อยู่นะในเทิร์นถัดไป
攻撃だ。見るがいい。プレイヤーにダイレクトアタック。ふざけるな。すでにお前は翼をもがれたも同然。さあどうする？ターンエンド。
一見正しいように見えた今のターン。だがそれは大いなる間違い。私のターン、ドロー。
นี่ก็จำไม่ได้ว่าชนะยังไงนะอ่าเราจวดได้หีบอะ
私はモンスターを召喚。モンスター効果
แต่ว่าสปิริตมาสเตอร์เราอยู่บนมือนั่นเองนะ
発動。現れろ、モンスターを特殊召喚。
その手も私の想定内だ。モンスター効果発動。
手札
เลือกที่จะ
魔法カード
ดีดเราขึ้นมือฮะแต่เอฟเฟกต์ของนี้มันจับเราบายโซนเลยฮะ
発動。モンスター効果発動。
เราใช้หีบฮะมูฟโซลิเทอร์ไว้แล้วก็
見るがいい。モンスターを特殊召喚。
เรียกกลับมาสเปคเชิลเชนฮะอัญเชิญซิงโครฮะ
シンクロ召喚できるのは
แต่วันนี้เขามีอะไรขัดเราได้แล้วนอกจากแผงหลังของเขาฮะ
君だけ。シンクロ召喚。
ไม่รู้เหมือนกันว่าแผงหลังที่บอกไว้คืออะไรเพราะฉะนั้น
リバースカードオン。
ควบคุมก่อนเลยฮะ
魔法カード発動。モンスター効果発動。
จากนั้นใช้สกิลฮะ
モンスター効果発動。
ปิดมาเตอร์ฮะ
モンスター効果発動。バトル、行け、攻撃だ。
แล้วก็ดักริเวเลียนของเขาเองนะ อันนี้เขาพลาดนะถ้าเกิดเขาใช้ของเรามาก็คือจบแล้วนะ
絶望するがいい。
แต่เราก็เฉือนชนะมาได้
モンスターでダイレクトアタック。
และการโกงๆอย่าง ไอ เนโคไนท์นะซอมบี้เนโคไนท์ อย่างโกงเลยฮะไม่รู้จะโดน limit เมื่อไหร่
まさに肉を切らせて骨。
เรามาถึงคลิปสุดท้ายฮะ รีเพย์สุดท้ายนะฮะ
私の大いなる実験により滅びるのだ。
俺には少々不思議な力が。
เสกสเปลโซ่ซอสนะลงสุสานไว้ก่อนเลยฮะ โจการ์ดมา
結城城、精霊を操る
มือก็ไม่ได้แย่นะอันนี้
類まれなるデュエリスト。
ก็ถือว่าพอเล่นได้
お前にはここで消えてもらう。
悪いが、
เป็นมือที่ดีเลยแหละอันนี้
今の俺は生ぬるい手は使わない。
สามารถทิ้งเพื่อเสิร์ชสแควร์ได้แล้วก็มี
独で行くぜ、デュエル。
デュエル。
เนซุกิชุบได้อีกหนึ่งใบนะ
面白いものを見せてやろう。私のターン。正しいと思える未来は間違っていて、間違っていると思える未来こそが正しい。
เรื่องของฉัน มา ไล่ลำไปนั่นแหละแล้วดอก กดสกิลนะฮะ
私は
ไปขึ้นมือฮะ
モンスターを召喚。
ปิดสแควร์ฮะ
モンスター効果発動。現れろ、モンスターを特殊召喚。
มันจากในเด้งมาก่อนเลยฮะ
私はモンスターをシンクロ召喚。
มันเชิญซิงโคฮะสแควร์ซาก้า โจมา
カードを伏せる。モンスター効果発動。
อ๋อสเปกเทิลซอนฮะ
見るがいい。
โมตัวเองแล้วก็หนึ่งใบฮะการสื่อสารออกนอกเกม
モンスターを特殊召喚。モンスター効果発動。
เชิญเซซิงโคฮะ
モンスター効果発動。
ตัวทิ้งฮะ
カードをセット。ターンエンド。さあ、
การ์ดใบแล้วก็จบเธอเลย
お前の
俺のターン。ドロー。お前にはわか
หลังจากเราเซตไว้ก็จะมีสองใบนี้ฮะ
悪いが、今の俺は生ぬるい手は。
อันนี้เจอเป็น ยูเบล
進化しろ。
เป็นเนออสยูเบล
この瞬間、リバースカード、永続トラップ発動。
俺の魂の中にはユベルがいる。これが俺の中にいるもう一つの魂、ユベルの究極の姿だ。ユベルダスエクストレームトラウリヒドラッヘ。
それこそが大いなる矛盾。モンスター効果発動。
悪いが今の俺は生ぬるい手は使わない。魔法カード
จับหัวนอนไปก่อนเลยฮะ เจอเมเคิลคอนแทคอะ
ミラクルコンタクト発動。
จริงๆเขาน่าจะเล่นอันนั้นได้นะ
見せてやるぜ。
ซูเปอร์ฟิวชั่นแต่เขาไม่มีไง
モンスターを特殊召喚。
มันเน้นมอนเตอร์ฮีโร่
その未来は間違っている。
งั้นเราโดนไปแล้ว
永続トラップ発動。
バトルだ。行け。攻撃だ。モンスター効果発動。
ใช้การ์ดเลยฮะ
ターンエンド。
面白いものを見せてやろう。私のターン、ドロー。モンスター効果発動。
เชิญสเปกเกิลซอสนะ
モンスターを特殊召喚。モンスター効果発動。
ใช้สเปกเกิลซอสเอฟเฟกต์ฮะเรียกสองใบกลับมา
モンスターを特殊召喚。見るがいい。モンスターを特殊召喚。モンスター効果発動。永続トラップ発動。モンスター効果発動。モンスター効果発動。見るがいい。モンスターを特殊召喚。見るがいい。
เชิญพิเศษครับ
シンクロ召喚できるのは
ทำการซิงโค
君だけではないのだよ。
ออกมา
シンクロ召喚。
สุดดาวของฉันการซาก้ามามาล้างบอร์ด
モンスター効果発動。
その瞬間、モンスター効果発動。行くぞ
เนออสคูเกอร์ฮะ
ネオス、そして
อัญเชิญ
ユベル、
ยูเวลเนออส
ネロ、ネオスワイズマン。
เนออสไวแมน
手札魔法カード
เราใช้การเวทมนต์นะ
発動。
ควบคุมเนออสไวแมนเข้ามา
見るがいい。
ไอการไปนี้นี่มันป่วนจริงๆฮะ
モンスターを召喚。バトル消え去れ。プレイヤーにダイレクトアタック。
เอาไปแมนโจมตีโดยตรงฮะ
これからだ。
ปิดฉากด้วยซันซาก้า
はい。絶望するがいい。プレイヤーにダイレクトアタック。
มาดูเล่นสดหนึ่งตานะฮะว่ามันจะเป็นยังไงฮะจะรุ่งหรือจะร่วงนะฮะ
俺は。
ถ้าเจอเกียร์คีปเปอร์ก็ก็ไปได้เลยฮะ <laughs> ก็คามือได้เลย เออไม่เจอไม่เจอ จะใช่เกียร์คีปเปอร์หรือเปล่านะ เอาเรื่องคนแรกนะ
歴史上のあらゆる可能性を検証し、それを実行する。
ขอมือสวยๆได้ปะถ้าเรื่องคนแรกเนี่ย เอ้ยมือสวยฮะอันนี้
お前はここで消去させてもらう。俺は世界のデュエル。面白いものを見せてやろう。私の
เล่นได้ฮะ สกิลก่อนเลยครับ
歴史上。
เริ่มสแควร์ขึ้นมือฮะ เชิญสแควร์ฮะ
現れろ。モンスターを召喚。モンスター効果発動。
แยกสเปกโทรซอสเชดฮะ
見るがいい。モンスターを特殊召喚。
เชิญในพิเศษ เชิญซิงโค แควร์ซาก้า
私はモンスターをシンクロ召喚。
ตามด้วย เป็นของใบนี้ฮะ
モンスター効果発動。
มูวันนี้ออกไปฮะ เชิญซิงโคอีกครั้ง
現れろ。モンスターを特殊召喚。モンスター効果発動。
ทิ้งอันนี้ออกไปฮะ ก็เมสเกียร์
モンスター効果発動。
เชิญมาเลย
モンスターを特殊召喚。
เชิญในพิเศษครับ ทำการลิงก์สามใบฮะ
現れろ。モンスターをリンク召喚。
กดสกิลครับผม activate นะฮะ
正しいと思える
เราเจอกับแจ็คแอตลาสนะ เก็บซิงโคมอนเตอร์นะแล้วก็เอาซิงโคมอนเตอร์จากในตาเด็ก ต่างกันสองใบออกจากเกมมา
カードをセット。カードを伏せる。
ทำอะไรไม่ได้นอกจากนี้จบเทิร์นนะ
ターンエンド。さあ、
ปรับฟอกเกอร์เป็นออนไว้
お前のターン。
เหรียญนะ เขาได้จั่ว ทำไมผมใช้ไม่เห็นได้อย่างนั้นบ้าง ผมใช้ที่ก้อยรัว
チューナーモンスターフォースリゾネーター。来い、風来王ワイルドワインド。
赤き竜よ、エンマを呼び起こす。いでよ、レッドラレッドライジングドラゴンのモンスター効果。
この瞬間、
ใช้เลยในวันนี้
モンスター効果発動。現れろ、モンスターを特殊召喚。
チューナーモンスターフォースリゾネーター。
その未来は間違っている。モンスター効果発動。
เดี๋ยวทำลายทิ้งก่อนนะฮะ ทำให้เปิดการกับดักทิ้งไว้เลยนะ
その未来は間違っている。リバースカードオープン。永続トラップ発動。
ตรงนี้เขาทำไงฮะเรามีทั้งเคลือบบอร์ดนะฮะไม่ถูกทำลายการต่อสู้ฮะ อ่า เลือกเสร็จการหนึ่งใบฮะ ทำการจบเธอนะฮะ
さあ、攻めてこい。
面白いものを見せてやろう。ドロー。永続トラップ発動。
ทำการเก็บสองใบฮะ
手札か。速攻魔法。
activate เลยครับผม เรียบร้อยฮะ จบไปครับเกมนี้
私はモンスターを召喚。
เวลาเราใกล้จะหมดแล้วนะเอ้ยยังนี่หว่า
バトル。
ต้องร้อยกว่าวิ
受けてみろ。攻撃だ。
その程度か。
這いつくばる。絶望するがいい。
จบนะฮะเกมนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะ
キングの道など最初からなかった。だが道がないなら
แล้วก็จะได้ผลิตคลิป
自らの手で作り出せばいい。
ส้นตีนส้นตีนนี้ออกมาได้อีกนะ
本当のジャックアトラスの道を。
ก็คือแบบ เออ
君の相手はここまでだ。
ช่วงนี้ไม่รู้จะเล่นเด็กอะไรนะ
この時代も私の大いなる実。
ก็แนะนำกันมาได้นะ